สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา สาธิตนะมาสาธิต อันนี้เป็นประจำ ในครัวครับผม คือว่าไอ แก๊สตัวนี้นะเนาะอันนี้แก๊สตัวนี้มันนั่น มันมีแก๊สอยู่นะมันมีแก๊สอยู่แต่ว่า มันเร่งบ่ขึ้นนะเนาะเร่งบ่ขึ้นว่าเราต้องแก้จุดใดนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปเนี่ยครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องถอดหัวตัวนี้ออกมานะครับนี่ หัวตัวนี้ครับ นี่หัวตัวนี้ถอดออกมาแล้วก็ มันจะมีอัน หูน้อยๆซ้ำหูน้อยๆซ้ำหูเข็มครับซ้ำหูเข็มนะครับเนาะ ผมว่ามันตันข้างในนะครับเนาะตันข้างในเดี๋ยวผมจะเอาออกไม่เบิ่งครับผม เนี่ยครับผมถอดออกมาแล้วครับ เนี่ยเจอปัญหาครับผมนี่ตรงหัวตัวนี้นะครับเนาะที่มัน ขันกับถังแก๊สไปนะครับนี่มันจะเป็นหูตัวนี้นะครับเนาะนี่ ซ้ำหูเข็มครับผมนี่ มันเป็น สนิมครับสนิมมาอุดหูตรงนี้นะครับเนาะ เราต้องเอาออกนะครับเนาะเอาออกแล้วก็ หาหยังเป่าออกนะครับเนาะมันสิซ้ำมัน ซ้ำมัน ปลายหูเข็มนะครับเนาะนี่ครับ หูซ้ำนี่ครับผม นี่ครับปัญหามันนะครับเนาะที่เปิดแก๊สแล้วก็ เปิดแก๊สแล้วก็เร่งแก๊สบ่ขึ้นนะครับเนาะนี่ครับ มันตันอยู่ตัวนี้นะครับเนาะ วิธีง่ายๆครับผมเฮาซ่อมเองได้นะครับเนาะบ่ต้องพึ่งช่างครับผมนี่ครับ วิธีนี้ครับมันนี่ครับ นี่ครับหูที่อยู่ กลางๆนะครับหูที่อยู่กลางๆเลยเฮาหาหยังแค่ออกนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวผมจะหาหยังเป่าหรือว่า หาเครื่องเป่าหรือว่าใส่สูบก็ได้นะครับนะใส่ สูบลมอย่างรถจักรยานนะครับนะใส่ก็ได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งนะครับ เนี่ยครับมันก็เป็นหูน้อยๆอยู่ครับนี่ครับ หลังจากผมจะเอาไปเป่าแล้วนะครับนั่นเนี่ย หูน้อยๆครับซองเบิ่งก็เห็นแล้วครับผม หูนิดเดียวครับผมเดี๋ยวผมสิลองเบิ่งครับ หมุนลองเบิ่งครับผม ถ้าถึงมาลองเบิ่งครับ โอเค เห็นไหมครับมันออกแล้ว ตอนเปิดแก๊สเห็นบ่ออกแล้วนี่ มันสิตันมันสิเสียงอัน ไอ้แก๊สมันสิบ่ออกครับ เสียงผมเปิดมันออกแล้วแสดงว่าใส่ได้แล้วครับผม นี่ครับอันสนิมนี่ครับ สนิมตัวที่หัวมันครับนี่ มันตกลงไปครับนี่มันตกลงไปนะครับ ตกลงไปแล้วมันไป อาดหูอันที่ปล่อยแก๊สออกนะครับเนาะนี่ครับอยู่ทั้งหัวแก๊สนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับเนาะเป็นสนิมครับผมตัวนี้ ซื้อไม่ได้ครับผมอยู่อันร้านทุกอย่าง20 บาท ครับเดี๋ยวเรามาทดลองมึงครับผม โอเคครับผม เร่งขึ้นครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะซ่อมเองง่ายๆครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ